โปรเจค 6 เวิร์คโฟลว์โปรเจค
ขั้นตอนการขออนุญาตการทำโฆษณาโดยการใช้เครื่องขยายเสียงนะครับของที่ว่าการอำเภอปากท่อ จากที่เห็นตาม flowchart เนี่ยเราจะเห็นทั้งแบบเก่าและแบบใหม่ครับ แล้วถามว่าทำไมเราถึงลดขั้นตอนตรงส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจท้องที่ออกไป นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยคือปลัดอำเภอฝ่ายปกครองเป็นผู้รับคำร้องหรือตรวจสอบนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราจะต้องเดินทางไปที่สถานีตำรวจท้องที่นะครับ เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ยพิจารณาแล้วก็อนุญาตนะครับ หลังจากนั้นให้เรากลับมาที่เสมียนตรานะครับ เพื่อชำระค่าธรรมเนียมหลังจากนั้นเนี่ยกลับไปที่สถานีตำรวจนะครับ ในการให้รับทราบก่อนการออกโฆษณานะครับ ซึ่งทำให้เกิดการเสียเวลาและไม่ใช่การลดขั้นตอนนะครับ เป็นการเพิ่มขั้นตอนและภาระให้กับประชาชนในการดำเนินงานนะครับนั้นเนี่ยเราต้องนำแนวคิดของ One Stop Service มาใช้ในการนะครับบริการนะครับก็คือบริการในจุดเดียวที่อำเภอ และก็ทำระบบ eROPA License เนี่ยในการให้ออกใบคศ1นะครับโดยที่ปลัดเนี่ยจะเป็นคนออกใบในการให้ประชาชนในการทำโฆษณานะครับ
กระบวนการจัดการเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์อำเภอบ้านแพ้ว จังหวัดสมุทรสาคร ขั้นตอนการปฏิบัติงานแบบเดิมและแบบใหม่ ประกอบด้วย 3 ขั้นตอน คือ ติดต่อด้วยตนเอง ติดต่อทางโทรศัพท์ และเว็บไซต์ ขั้นตอนการปฏิบัติแบบเดิม ประกอบด้วยเจ้าหน้าที่จะรับเรื่องลงทะเบียนภายใน 1 วัน เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงและเสนอต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับขั้น 2 วัน แจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องพิจารณาสั่งการ 2 วัน แจ้งผู้ยื่นคำร้องทุกข์ทราบถึงการตรวจสอบและแนะนำแก้ไขภายใน 2 วัน ขั้นตอนการปฏิบัติงานแบบใหม่ เจ้าหน้าที่จะรับเรื่องลงทะเบียนภายใน 30 นาทีต่อราย เจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงและเสนอต่อผู้บังคับบัญชาตามลำดับขั้น 1 วัน แจ้งเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องพิจารณาสั่งการ 1 วัน และแจ้งผู้ยื่นคำร้องทราบถึงการตรวจสอบและแนะนำแก้ไขภายใน 1 วัน เหตุผลและรายละเอียดของการเปลี่ยนแปลงคือ เพื่ออำนวยความสะดวกกับประชาชนทั้งเรื่องของความต้องการในการเลือกใช้บริการ และการประหยัดเวลาในการรับบริการของประชาชน
การลดขั้นตอนของการปฏิบัติงานของสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลบางระกำนครชัยศรีขั้นตอนการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์แบบเดิมขั้นตอนที่ 1ประชาชนร้องเรียนร้องทุกข์ภายใน10 นาทีขั้นตอนที่ 2เจ้าพนักงานประชาสัมพันธ์1รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์2บันทึกนำเสนอต่อปลัดอบตภายใน1วัน3ปลัดอบตพิจารณาสั่งการให้หน่วยงานผู้มีหน้าที่รับผิดชอบภายใน1วัน ขั้นตอนที่ 4ผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมพิจารณาสั่งการให้ฝ่ายใดเป็นผู้รับผิดชอบภายใน1วันขั้นตอนที่ 5หัวหน้าฝ่ายผู้รับผิดชอบสั่งการให้เจ้าหน้าที่ไปปฏิบัติการลงพื้นที่จริงภายใน1วันขั้นตอนที่ 6เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ 1 เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการบรรเทาความเดือดร้อน 2 แจ้งผลดำเนินการกับประชาชนภายใน 7-15 วัน รวมทั้งหมดเป็น 6 ขั้นตอนขั้นตอนการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์แบบใหม่ขั้นตอนที่ 1ประชาชนร้องเรียนร้องทุกข์ภายใน10 นาทีขั้นตอนที่ 2เจ้าพนักงานศูนย์ดำรงธรรม 1 รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ 2 บันทึกเสนอต่อผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมภายใน1วันขั้นตอนที่ 3 ผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรม 1 รับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ 2 พิจารณาสั่งการให้ฝ่ายใดเป็นผู้รับผิดชอบขั้นตอนที่ 4 หัวหน้าผู้รับผิดชอบสั่งการให้เจ้าหน้าที่ไปปฏิบัติลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงภายใน1วันเจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบ 1 เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการบรรเทาความเดือดร้อน 2 แจ้งผลดำเนินการกับประชาชนภายใน 7-15 วัน รวมทั้งหมด 5 ขั้นตอนเหตุผลและการเปลี่ยนแปลง 1 ให้ปลัดอบตตำบลบางระกำ มอบอำนาจให้ผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมเป็นผู้รับผิดชอบพิจารณาและสั่งการโดยตรง 2 เพื่อเป็นการลดขั้นตอนของเจ้าหน้าที่ให้สามารถปฏิบัติการตอบสนอง ความต้องการและบรรเทาทุกข์ให้กับประชาชนได้รวดเร็วขึ้น
ขั้นตอนการรับและส่งหนังสือราชการของอบต.หนองปากโลง แบบเก่า รับและส่งหนังสือเอกราชการภายในหน่วยงานและภายนอกหน่วยงาน 10 นาที คัดแยกเอกสาร 10 นาที พิจารณาออกคำหรือรับ 5 นาที ลงรับและเสนอปลัดเพื่อพิจารณาสั่งการ 10 นาที ปลัดเสนอต่อนายกและเซ็นอนุมัติ 10 นาที แบบใหม่ รับและส่งหนังสือราชการภายใน 5 นาที คัดแยกและพิจารณา 10 นาที ลงรับและพิจารณา 10 นาที ปลัดเสนอและให้นายกเซ็นอนุมัติ 5 นาที สรุป ในรูปแบบใหม่จะมีการประหยัดเวลาของการคัดแยกเอกสารในแต่ละประเภท และสามารถจัดลำดับได้ง่าย และจะเห็นว่าการลดการทำงานของแต่ละส่วนรับและส่งหนังสือราชการนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่ง เพื่อเป็นการลดระยะเวลา และได้ทำการตรวจสอบเพื่อความมั่นใจในเอกสารในการดำเนินงานได้ถูกต้อง
การลดขั้นตอนการปฏิบัติงานของกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลตำบลบ้านแพ้ว การขอใช้บริการถังขยะ เอกสารประกอบการพิจารณา 1 สำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้าน ผู้ขอใช้บริการถังขยะ ระยะเวลาเดิมที่ให้บริการ ขั้นตอนที่ 1 ผู้ขอใช้บริการถังขยะยื่นคำขอให้บริการถังขยะ ระยะเวลา 1 วัน ขั้นตอนที่ 2 เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารหลักฐานถูกต้องระยะเวลา 1 วัน ขั้นตอนที่ 3 เจ้าหน้าที่เสนอคำขอใช้บริการถังขยะ ผู้บังคับบัญชาตามลำดับระยะเวลา 1 วัน ขั้นตอนที่ 4 เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสถานที่ระยะเวลา 1 วัน ขั้นตอนที่ 5 เจ้าหน้าที่จัดวางถังขยะตามสถานที่ระยะเวลา 1 วัน ระยะเวลาที่ปรับลดในปัจจุบัน ขั้นตอนที่ 1 ผู้ขอใช้บริการถังขยะยื่นคำขอให้บริการถังขยะ ระยะเวลา 30 นาทีต่อราย ขั้นตอนที่ 2 เจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารหลักฐานถูกต้องระยะเวลา 1 วัน ขั้นตอนที่ 3 เจ้าหน้าที่เสนอคำขอใช้บริการถังขยะ ผู้บังคับบัญชาตามลำดับชั้น ระยะเวลา 1 วัน ขั้นตอนที่ 4 เจ้าหน้าที่ตรวจสอบสถานที่และจัดวางถังขยะตามสถานที่ระยะเวลา 1 วัน หมายเหตุลดระยะเวลาในขั้นตอนที่ 1 ผู้ขอใช้บริการถังขยะยื่นคำขอใช้บริการถังขยะระยะเวลา 1 วัน เป็นระยะเวลา 30 นาทีต่อราย และในขั้นตอนที่ 4 และขั้นตอนที่ 5 สามารถทำในวันเดียวกันได้ เนื่องจากเป็นการตรวจสอบและจัดวางถังขยะ เพื่อเป็นการลดขั้นตอนในการปฏิบัติงาน